ช่วงนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลูกค้ามากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับเพราะว่าในสถานการณ์ที่เกิดวิกฤตเกี่ยวกับราคารถยนต์มือสองเนี่ยมันเป็นวิกฤตของผู้ประกอบการอย่างเต็นท์รถแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลูกค้านะครับที่จะได้รถในราคาที่ถูกลงมากๆเมื่อเทียบกับสถานการณ์ปกติ รถที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยนะครับคือ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสอง เป็นเกียร์ออโต้นะครับขนาดเครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รุ่น E นะครับถือว่าเป็นตัวกลางๆของออปชั่นนะครับจะแตกต่างจากตัว J ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็คือกระจกมองข้างจะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ล้อเดิมๆเนี่ยจะเป็นล้อแม็กซึ่งตัว J เนี่ยจะเป็นล้อกระทะแล้วมีฝาครอบนะครับสำหรับเรื่องราคาค่างวดเนี่ยนะครับผมแจ้งเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับคือรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับส่งค่างวดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดตลอดอายุสัญญานะครับไม่มีเพิ่มขึ้นในงวดท้ายๆรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์เรื่องค่างวดราคาเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปอีกทีนึง สภาพโดยรวมของรถคันนี้เนี่ยนะครับจัดได้ว่าอยู่ในเกณฑ์รถสวยนะครับเพราะว่าบอดี้รอบคันเนี่ยนะครับไม่เคยอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำก่อนที่จะขายลูกค้าเนี่ยผมก็ได้เก็บสีเก็บรายละเอียดความสวยงามความเรียบร้อยให้ทั้งหมดแล้วนะครับรวมไปถึงช่วงล่างด้วยนะครับช่วงล่างผมเซตใหม่ให้หมดนะครับของเหลวทั้งหมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์และน้ำในหม้อน้ำเนี่ยผมถ่ายให้ทั้งหมดแล้วนะครับซื้อแล้วเอาไปใช้งานต่อได้ทันทีด้านหน้าผมเริ่มต้นที่ฝากระโปรงครับสีเนี่ยผมเก็บรายละเอียดให้รอบคันแล้วนะครับฝากระโปรงเนี่ยไม่มีสะเก็ดหินเลยนะครับไฟหน้าซ้ายขวาเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่เหลืองไม่แตกใสกิ๊บนะฮะตรงกลางนะครับจะเป็นโลโก้โตโยต้ากระจังหน้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นกระจังหน้าเล็กเป็น minor change แล้วถัดลงมาด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกให้ล่างสุดเนี่ยจะเป็นสเกิร์ตรถคันนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้รอบคันเลยนะครับด้านข้างผมเริ่มต้นที่ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก ซี อี สีน้ำตาลไหมนะครับพร้อมด้วยดิสหน้านะครับยางใช้ได้นะครับซุ้มล้อด้านในสวยมากนะครับโช้ค ที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่แก้มก็จะมีโลโก้ วี วี ที ไอ ติดอยู่นะครับถัดมาก็จะเป็นกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกลางถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตข้างจากซุ้มล้อหน้าไปจนสุดถึงซุ้มล้อหลังประตูทั้งบานเนี่ยสีสวยสีเต็มนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นนะครับว่ารถเนี่ยผมเก็บรายละเอียดเรื่องสีมาให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับมือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ ประตูเนี่ยเป็นเส้นเดิมโรงงานนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำลักษณะเส้นเดิมของโรงงานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะตรงสวยในลักษณะแบบนี้ครับซอกยังเดิมอยู่นะครับน็อตยึดประตูเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบไล่กันตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปนะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยกระแทกและไม่เคยพลิกคว่ำนะครับเราดูรถมือสองเนี่ยเราดูเม็ดอาร์คโรงงานตรงนี้นะครับว่ามันยังอยู่ครบหรือเปล่าและอยู่ในสภาพเดิมหรือเปล่านะครับสภาพเดิมๆของเม็ดอาร์คขอบประตูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้น็อตยึดประตูด้านหลังไม่เคยแกะนะครับคู่ล่างไม่เคยแกะเลยนะครับขอบประตูด้านหลังนะครับเราก็ต้องเช็คด้วยนะครับเวลาดูรถมือสองเนี่ยมันจะต้องตรงและสวยแบบนี้ประตูหลังสีเต็มนะครับไม่มีสะเก็ดหินไม่มีรอยแผลสดมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เช็คความเดิมของประตูหลังนะครับเส้นขอบประตูนะครับถ้าของเดิมเนี่ยเวลากดเนี่ยมันจะนุ่มนะครับไม่แข็งและจะเป็นรอยเล็บในลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราจิกลงไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเส้นที่เดินมาใหม่เนี่ยนะครับมันจะแข็งเพราะอาจจะโดนแลกเกอร์มันจะกดไม่ลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเดิมเนี่ยมันจะเป็นรอยเล็บจิกอย่างเงี้ยเวลาเราใช้เล็บจิกลงไปนะครับสำหรับคนที่จะดูรถมือสองเนี่ยก็ต้องไปสังเกตกันด้วยนะครับเช็คเม็ดอาร์คประตูด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานยังอยู่ครบทั้งหมดไม่เคยเคาะไม่เคยมีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยาวไปจนถึงด้านล่างเลยนะครับเวลาดูรถมือสองเนี่ยเราต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูไปทีละจุดนะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อแม็ก ซี อี ชุดเดียวกับล้อหน้านะครับเป็นดั้มหลังนะครับตัวนี้ยางใช้ได้นะครับซุ้มล้อหลังสวยมากนะครับ ด้านหลังผมเริ่มต้นที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟใช้ได้ครบทุกดวงนะฮะด้านบนเนี่ยนะครับก็จะมีสปอยเลอร์ติดมาให้พร้อมนะครับถัดมาก็จะเป็นโลโก้รุ่นนี้เป็นรุ่น E นะครับก็จะมีโลโก้ติดไว้ให้ด้วยตรงบริเวณฝาท้ายนะครับด้านล่างก็จะมีสเกิร์ตหลังติดมาให้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปตอนต้นว่ารถคันนี้มีสเกิร์ตให้รอบคันเซ็นเซอร์ให้สองจุดบริเวณด้านหลังนะครับตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของ Toyota นะครับและฝั่งซ้ายสุดของฝาท้ายเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ Yaris ติดมาให้ด้วยนะครับที่ปัดน้ำฝนตรงกระจกหลังเนี่ยนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับที่เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับเปิดได้สองแบบวิธีแรกก็คือใช้กุญแจไขในกรณีที่รถล็อกอยู่นะครับแต่ถ้ารถเปิดล็อกแล้วเนี่ยเรากดลงไปแล้วเปิดขึ้นได้เลยครับเม็ดอาร์คด้านท้าย อยู่ครบของเดิมโรงงานนะครับเสาค้ำฝาท้ายรุ่นนี้เป็นโช้คน็อตยึดฝาท้าย เดิมครับ น็อตยึดฝาท้ายอีกฝั่งเดิมครับผมเม็ดอาร์คด้านหลัง อีกฝั่ง ของเดิมโรงงาน ด้านในเนี่ยก็จะเป็นที่วางสัมภาระกว้างนะครับ มี หลอดไฟให้หนึ่งหลอดยางอะไหล่ชุดเครื่องมืออยู่ครบนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ล้อก็เป็น ซี อี สีน้ำตาลไหม้ขอบ สิบห้า ด้านล่างก็จะเป็นสเกิร์ตข้างนะครับ ไล่จาก ซุ้มล้อหลังไปจนถึงซุ้มล้อหน้า มือเปิดด้านหลังเป็นสีเดียวกับตัวรถ ประตูหลังสีเต็มนะครับ ไม่มีแผลสด เช็คความเดิมของประตูด้านหลังนะครับ เส้นเดิมโรงงาน ไม่ได้มีการ เคาะตกแต่งใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เม็ดอาร์คขอบประตู เดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานเนี่ย ถ้าใครดูไม่ออกเนี่ยดูจากคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ของเดิมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไล่ไปให้สุดเลยนะครับ ซอกประตูเดิมนะครับ ประตูผู้โดยสารด้านหน้า สีเต็มไม่มีแผลสด มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ เส้นเดิมโรงงาน ของเดิมครับ เวลาเราดูรถมือสองเนี่ยนะครับ จำเป็นมากนะครับที่จะต้องดูเพจนะครับ เพจของ Yaris รุ่นนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นสติกเกอร์จะแปะอยู่บริเวณตรงกลางฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดบอกปีรถ บอกเดือนที่จดทะเบียนนะครับ แล้วก็บอกเลขตัวรถเลขเครื่องต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะบอกอยู่ในเพจนี้ทั้งหมดจำเป็นมากนะครับ เวลาใครซื้อรถมือสองเนี่ยต้องดูเพจนะครับ ถ้ารถคันไหนไม่มีเพจเนี่ยต้องระวังนะครับ เม็ดอาร์คของเดิมโรงงานขอบประตู ครบครับ ไม่ได้มีการเคาะตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไล่ไป ซอกเดิมนะครับ กระจกมองข้างฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกลางเช่นกันนะครับ แก้มด้านหน้าจะมีโลโก้ วี วี ที ไอ อยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับ สีเต็มไม่มีแผลสดนะฮะ ล้อก็เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดสี่ข้าง หลังคาไม่มีสะเก็ดหินไม่มีแผลสดนะครับ ภายในเริ่มต้นที่แผงประตูนะครับ แผงประตูด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นหนังสีดำ ตรงที่วางแขนเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีครีมนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นชุด control กระจก เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับ กดลงหนึ่งครั้ง กระจกเลื่อนลงสุด กดขึ้นหนึ่งครั้ง กระจกขึ้น สุดครับ ส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ออโต้นะครับ ก็คือกดลง กดแช่นะครับ กระจกลงสุด กดขึ้น กดแช่ กระจกขึ้นสุด ด้านหลังผมกดพร้อมกันสองฝั่งเลยนะครับ กระจกลงพร้อมกันสองฝั่งครับ กดขึ้น กระจกขึ้นสุดนะครับ ใช้ได้ทั้งหมดสี่บาน ตัวนี้เป็นตัวล็อกประตู ตัวนี้ก็คือตัวล็อกกระจกนะครับ ที่เปิดประตูเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นที่วางของใส่ของอเนกประสงค์ใส่แก้วได้หนึ่งใบนะครับเข้ามาด้านในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟตัดหมอกตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะครับซ้ายขวาแล้วก็สามารถปรับได้ตามความถนัดของผู้ขับกุญแจสตาร์ทอยู่ตรงนี้ครับที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้ครับด้านล่างก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับห้องโดยสารภายในเนี่ยนะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับเบาะคนขับเนี่ยนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับจะมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยแค่นิดเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะครับเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็น ที่วางแก้วได้หนึ่งใบนะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นคันเกียร์นะครับถัดขึ้นไปก็จะเป็นชุด control แอร์นะครับแล้วก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุแผงแอร์แล้วก็มีไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเบาะผู้โดยสารด้านหน้า ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขาดไม่ย่นไม่ช้ำนะครับอยู่ในสภาพที่ดีแผงประตูฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับคอนโซลฝั่งผู้โดยสารเนี่ยนะครับก็จะมีแอร์แบ็ก หนึ่งใบรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเก๊ะอยู่ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับก็คือมีอยู่ตรงนี้หนึ่งที่นะครับแล้วก็จะมีด้านบนอีกอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับสามารถวางของใส่ของได้นะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางแล้วก็มีแอร์แบ็กหนึ่งใบที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยยังสวยอยู่นะครับเช็คระยะการใช้งานนะครับรถคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับหลายคนสงสัยนะครับว่ารถ Yaris มันเป็นรถห้าประตูมองจากภายนอกเนี่ยมันจะมีรูปร่างเล็กๆนะครับมันจะแคบหรือเปล่านะครับผมใช้ตัวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับซึ่งผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดก็นั่งสบายนะครับไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรนะครับ เราตรวจสอบโครงสร้างรถเนี่ยนะครับมาดูที่พวกน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงเนี่ยนะครับว่ามันเคยมีรอยขยับรอยแกะหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีรอยขยับรอยแกะนั่นแปลว่ารถเนี่ยอาจจะถูกแกะไปซ่อมสีหรือว่าเคลมสีนะครับพวกน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงเนี่ยมันยังเดิมทั้งหมดไม่ได้มีรอยแกะมันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหนักเบ้าโช้คเม็ดอาร์คยังของเดิมโรงงานนะครับสีภายในห้องเครื่องเนี่ยจะต้องเป็นสีด้านนะครับคนละสีกับตัวรถเส้นฝากระโปรงเนี่ยยังเป็นเส้นเดิมโรงงานนะครับใต้ฝากระโปรงก็จะมีสติกเกอร์ โลโก้โตโยต้านะครับค่อยๆไล่ไป ฝาแท้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับที่ไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกดัดแปลงเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ ไล่มาจนถึงน็อตฝากระโปรงอีกฝั่งไม่เคยแกะนะครับรถคันนี้หน้าเดิมนะครับ น็อตแก้มก็ไม่ถูกแกะเบ้าโช้คอีกฝั่งนะฮะสีเดิมเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยนะครับไม่เคยมีการ กระแทกไม่ได้ถูกชนหนักมาก่อนเครื่องยนต์สวยนะครับฝาครอบอยู่ครบนะครับตรงนี้เป็นแส้วัดน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ เครื่องไม่เคยมีการดัดแปลงสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้มีน้ำมันรั่วซึมออกมาตามตะเข็บตามรอยต่อของเครื่อง ที่เติมน้ำหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหม้อพักนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำสำหรับทำความสะอาดกระจกนะครับ หรือว่าน้ำฉีดกระจกทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ สามารถเติมได้ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอมาถึงตรงนี้สนใจอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า แปด หก สี่ เจ็ด รถคันนี้เนี่ยครับผมตั้งราคาไว้ที่ สองแสนหกหมื่น บาท ในราคานี้เนี่ยนะครับไฟแนนซ์สามารถจัดได้เต็ม ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องออกเงินสักบาท คือไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าฟรีดาวน์ปุ๊บเนี่ยอพอเรื่องผ่านปุ๊บเนี่ยจะเก็บค่าโน่นนี่นั่นตามหลังไม่มีนะครับ คือออกรถศูนย์บาท คือศูนย์บาทจริงๆสำหรับค่างวดจะอยู่ที่เดือนละ ห้าพันสามร้อย บาท ส่งอยู่ เจ็ดสิบสอง งวดตลอดอายุสัญญานะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า แปด หก สี่ เจ็ด รถเก๋งฟรีดาวน์ค่างวดถูกแนะนำคันนี้เลย แล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ